วันนี้นะคะมาที่ศูนย์ความงาม นะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ นี่ ว่ามีสินค้า ตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเบนซี่23นะคะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะต่างๆที่ทำอยู่แล้วก็ ขายอยู่นะคะ อย่างเริ่มแรกจากตัวไอกลูตาไทโอนก่อนนะคะ ตัวนี้ผู้มีปัญหา รอยดำผิวหมองคล้ำจากแสงแดดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาหมดเลยช่วยเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ ให้ขาวใสเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.นะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบข้างต้นนี่ค่ะ นี่นะคะคร่าวๆนะ แล้วก็มีโรงงานที่ผลิต แล้วก็มีราคาหน้ากล่องนะคะ อย่างชัดเจนนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ อย่างที่2ตัว ID Slender นะคะ ตัว ID ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับ ลดกระชับสัดส่วนนะคะ แล้วก็ มีโรงงานที่ผลิตราคา แล้วก็ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ดาว Socialcam หรือว่าตาม Facebook ต่างๆ หรือว่าตามเว็บไซต์ หรือว่าตามร้านขายยาก็มีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวที่3 ตอนนี้ก็กำลังฮิต African SX นะคะ ตัวนี้นะคะ คนที่เล่นอินเทอร์เน็ต หรือว่า Facebook Socialcam หรือว่า Google คนที่ search ดูต่างๆ ก็จะเจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็กระแสกำลังมาแรงเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ตัว ไอแคนาทีน ตัวนี้นะคะจะมีตัวไอแคนาทีนเข้มข้น ช่วยในเรื่องการเผาผลาญกระชับสัดส่วน นี่นะคะ แล้วตัวนี้ก็ เป็นสินค้านำเข้าเหมือนกันนะคะ ส่วนประกอบเป็นตัวไอแคนาทีนเหมือนกัน นี่นะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญช้า ตัวนี้ช่วยได้ นะคะ แล้วก็ตัวไอทาซีตัวนี้ได้มีส่วนประกอบเกี่ยวกับดีท็อกด้วย แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยเหมือนกัน จะมีเป็น2แบบ เห็นไหมคะ แต่ส่วนประกอบก็เหมือนกันนะคะ เป็นสินค้าของไทยจดอย.แล้วก็เป็นสินค้านำเข้า นี่นะคะ มีโรงงานที่ผลิต ต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัว Raspberry ของทางบริษัทเราจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ คือ Raspberry เนี่ยบางคนคิดว่าจะมีตัวแบบเดียว ผลิตภัณฑ์แบบเดียว แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นำเข้าจาก USA นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ โมเดลตัวนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ ส่วนบางคนที่ได้รับชมตาม Socialcam ตาม Facebook หรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยบางทีเห็น ไอดอลเราตัวคนที่เขาทานเนี่ยตัวนั้นตัวนี้แต่จริงๆแล้วเราต้องมองถึงความเข้าใจในตัวเราก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีปัญหาคุณแม่หลังคลอดเป็นคนที่ระบบการเผาผลาญช้าเพราะว่าเป็นคนที่อายุเริ่มมากนะคะหรือว่าเป็นคนที่ทานเก่ง หรือว่าเป็นคนที่อ้วนเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่ทานจุกทานจิกมีปัญหาต่างๆเนี่ยก็คือจะจัดเซตวิธีทานแต่ละแบบเนี่ยแต่ละท่านแล้วแต่บุคคลจะไม่เหมือนกันนะคะ เราจะทานตามเหมือนที่คนอื่นทานเนี่ยจริงๆแล้วไม่แนะนำค่ะก็คือจริงๆแล้วเวลาจะสั่งกับแม่ค้าหรือว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็ควร จะบอกความต้องการเบื้องต้นก่อนว่าเรามีปัญหาตรงส่วนไหนบ้างเขาจะได้สามารถจัดเซตผลิตภัณฑ์ที่ได้ถูกต้องแล้วก็ทานอย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็ทำให้ลดน้ำหนักได้อย่างเห็นผลจริงอะค่ะแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ควรจะ บอกกับคนที่สั่งซื้อก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยกับตัวเองอะค่ะเพราะว่าปกติแล้วบางคนที่มีโรคเป็นไทรอยด์เป็นมะเร็งเป็นความดันหรือเป็นอะไรเงี้ยก็ควรจะบอกก่อนจะดีที่สุดค่ะแล้วก็ สามารถสั่งซื้อนะคะหรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่ 0846697896 0846697896 นะคะหรือว่าเบอร์ 0814530623 แล้วก็ เข้าชมเว็บไซต์ได้ที่ Benzy Islender นะคะ BENZZEYISLENDER นะคะหรือว่าสอบถามช่องทางที่ไวที่สุดก็คือผ่านทาง LINE นะคะ LINE ก็คือ Benzy 23 BENZZEY 23 นะคะ BENZZEY 23 ก็สามารถสอบถามได้แล้วก็ เบนก็จะแนะนำว่าคุณลูกค้าท่านนี้มีปัญหายังไงแล้วก็จะจัดเซตโปรโมชั่นแล้วก็จะจัดเซตวิธีทานเนี่ยให้เหมาะสม นะคะ เยอะแยะมากมายแต่ว่าอยู่ที่ว่า คุณจะทานตัวไหนดีแล้วก็เหมาะสมแล้วก็จะเห็นผลจริงแล้วก็เห็นผลไวอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีอะค่ะ ก็ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองโทรมาหรือว่าไลน์มาสอบถามยินดีให้คำแนะนำนะคะจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะลอง ให้ ลองปรึกษาเดี๋ยวจะพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วกันค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะคะสำหรับที่รับชมคลิปนี้นะคะแล้วก็โปรโมชั่น ในเดือนนี้ก็เป็นราคาพิเศษราคาหน้ากล่องเนี่ยทุกตัว ในสินค้าที่นำเข้ามานะคะ จะราคาหน้ากล่องอยู่ที่ 1,290 แล้วก็ทั่วไปเนี่ยบางคนก็จะขาย 950 900 แต่ว่า คนที่จัดเซตเนี่ยบางคนเขาชอบทานเซตนี้คู่กับเซตนี้ตัวนี้คู่กับเซตนี้ราคาจะไม่เท่ากันเบนก็จัดรายการก็คือทุกตัวเนี่ย ก็จะให้อยู่ที่750 บาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะคะสำหรับ 1,400 ท่านแรกนะคะ ในเดือนแห่งความรักนี้ก็ยังไงก็ขอทุกท่านมีความสุข กับวันวาเลนไทน์ที่เพิ่งผ่านมาแล้วก็ขอให้ปีนี้แล้วก็ตลอดไปขอให้มีแต่ความสุขที่แสดงและสมปรารถนาแล้วกันนะคะยังไงก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย